สบายดีพี่น้องป้องปายเมื่อสุขุสุคนเนาะมื้อนี้สิมาเฮ็ดเมนูปลาฝาเนาะพี่น้อง ให้พี่น้องได้เบิ่งเนาะจะมีสองเมนูเนาะพี่น้อง เมนูที่หนึ่งคือเลือดแปงปลาผา เมนูที่สองคือต้มส้มปลาปลาผาเนาะพี่น้อง ลองไปเบิ่งนำกันเลยเนาะว่าวิธีเฮ็ด ว่าสิเฮ็ดแบบใดเนาะให้ไปเบิ่งนำกันเนาะพี่น้องไปเลย
เข้า
เสร็จแล้วปิดเพจ เพจอืมครับพี่น้องปลาผาเนาะใส่ประมาณโลนี่แหละนะโลหนึ่งโลปลายเลยแหละนะวันนี้จะมาทำเมนูอ่ะอบอ่าต้มส้มปลาผานะเอาพี่น้องวันนี้มาเบิ่งวิธีเฮ็ดเนาะน้ำปลาหนึ่งเนาะอืมใส่ลงไป น้ำสองเนาะพี่น้องใส่ลงไปโอเคแล้วก็ตีตีเข้ากันหน่อยนึงฮะแจ้งบ่แจ้งบ่
วิธีง่ายๆเนาะแย่มือเขาให้มันกัดโลด
ไปไปตูนมาอีกครับวิธีเอาอ่าเลือดปลาผ่าเนาะคือต้องปาดข้างๆนี้เนาะพี่น้อง <laughs> มาแล้วมาแล้วโอเคนะหลังจากนั้นเราก็ต้องเอาโตนี่เนาะลงไปลวกน้ำร้อนเนาะพี่น้องเพื่อเอาคอมันเอ๊ะนี่ตายที่ลวกเนาะพี่น้องลวกน้ำร้อนขูดๆออกอืมอืมต้องเอาเมือกตัวนี้ออกเนาะพี่น้องนี่เมือกตัวนี้เนาะนี่นี่นี่เอาเมือกตัวนี้ออกนี่เดี๋ยวมันจะออกเป็นแบบนี้เนาะเออนี่ก็เดี๋ยวพี่น้องเบิ่งกันนะขั้นตอนต่อไปเนาะว่าวิธีของเราในสิแต่งแบบใส่อหย่างลงไปแน่เนาะ อืมไม่ใช่สิแหละตอนกูกูนี่อาจารย์ใช่ปะโซซี่เลยเนาะโอ้ยากหน่อยนึงแหละ
เอาเนาะผู้เชี่ยวชาญเนาะได้มาเฮ็ดละ
เชี่ยวชาญที่แท้เป็นไง
ลองเบิ่งว่ามันสิแซ่บปานใดเอามาลุ้นนำกันเนาะพี่น้องเนาะมาลุ้นเลยกับบ่าวเหนือ
ครัวนี่ต้องระวังของบีเด้อพี่น้องอ่าระวังบีมันพี่น้องกินแล้วก็แบบคันแข็งเลยแหละเอาเอาอันนี้ออกก่อนไปเลยไปเลยเฮ้ยเป็นไง
ยังยัง
เขาว่าวีน้อยๆนึงเด้ เดี๋ยวตัวนี้ เฮ็ดอัน ตัดไว้ใต้ไว้ก็ได้เนาะตัดต่อไว้ไปก็ได้นะ โอ้ โอ้ นี่ ลงนะ
อย่ามาบ่คืน
เครื่องปรุงที่จะเอาลงบ่มีหยังหลายเนาะพี่น้อง มีแต่หัวสิไคร้พี่น้องใส่ลงไป เนาะแล้วก็หมักเผ็ด ดิบเนาะเผ็ดเสือนั่นล่ะ อยู่สำเหนือเขาเรียกมะเอือด ก็ใส่ลงไปเนาะ อ่ะที่สำคัญขาดบ่ได้คือ ปลาผาเนาะพี่น้องโตมันนี่แหละโต <laughs> ใส่ลงไปเนาะพี่น้องเพราะ ตอนที่ที่จะใส่นะต้องให้น้ำมันร้อนก่อนเนาะพี่น้องแล้วจึงเอาใส่ลงไปเนาะ เดี๋ยวมันสิคาว ใส่ลงไป งอมไว้พี่น้องเนาะ เนาะพี่น้อง ที่สำคัญนี่ต้องเบิ่งเด้ บีมันนี่นี่นี่พี่น้อง ไปบีมันจะแบบ น้อยๆเนาะ บ่ใหญ่เนาะพี่น้อง ลามมาที่ได้โอ้เหงื่อออก ไปบีมันเนาะพี่น้อง นี่
แป้งนัวเนาะแป้งนัวตัว ใส่หลายแซ่บหลาย ใส่น้อย
ตัวนี้เนาะคั่วใส่เลือดแปลงเนาะ
อันนั้น
เอาออกมาเนาะปะให้มันเย็นแล้วค่อยใส่เลือดลงไป
โอ้ยเส้นหนึ่งว่ะ
อ่า เลือดหนึ่งน้ำสองเนาะพี่น้อง เฮ็ดกับเลือดเป็ดนี่แหละ แปด
กามเลยเด้
มา ใส่เลยเนาะพี่น้อง อืม อืม
บ่แม่นคือเลือดงัวมื้อนั้นว่ะ สดๆร้อนๆเนาะ
เนาะพี่น้อง เสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วเนาะพี่น้อง วันนี้เราต้องมาซีมก่อนเนาะ ว่ารสชาติมันจะเป็นแบบใดเนาะพี่น้อง มาซีมต้องซีมตัวนี้ก่อนเด้อพี่น้องนี่ อันนี้เด้อ <laughs> แซ่บสุดแซ่บอยู่ในนี่แหละ อืม อ่อน นุ่มนุ่มนุ่ม อ่อนดีไหม พี่น้องเนี่ย อืมโอ้ยกินตอนนี้เลยแหละ อืม แซ่บแซ่บ เก้าอ่ะ อ่าสำหรับคลิปนี้กับบุมีอย่างไรเนาะพี่น้อง อ่าเมนูต้มปลาผากับเลือดแปงเนาะพี่น้อง อ่ามื้อนี้ จบเพียงส่ำนี้เนาะพี่น้องมื้อหน้าเจอกันใหม่คลิปหน้าเนาะ บาย